สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันเลยนะครับว่า ตัวที่อยู่ข้างหลัง what where when why จะใช้ do หรือจะใช้ does ในการถามนะครับคำเหล่านี้มันจะวางไว้ ถ้ามี what where when why ปุ๊บมันจะอยู่ข้างหลังเขานะครับ จะอยู่ข้างหลัง what where when why นะครับ แล้วก็ต้องใช้ให้ถูกกับประธานนะครับ ถ้าประธานเป็น you I you we they แล้วก็ใช้ do ถ้าประธานเป็น he she it Peter ก็ต้องใช้ does ในการถามถึงบุคคลอื่นหนึ่งคนที่ไม่อยู่ที่นี่กับเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ไปดูข้างในกันเลยเราจะได้เข้าใจมากขึ้นขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องเห็นตัวอย่างปุ๊บเนี่ย เราก็จะเข้าใจแล้วก็เคลียร์นะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับมาดูประโยคต่อไปเลยนะครับอ่าคลิปก่อนๆนู้นนะครับของครูโจที่ครูโจบอกว่าฝรั่งพูดนะ เวลาพูดกันน่ะไม่ do you want ก็ do you like มีแค่นี้ครับอ่าไม่ what do you want ก็ what do you like นะครับแต่ว่า do you like มันมีเยอะแล้วครับ what do you like มันมีเยอะแล้ว วันนี้ครูจะพาพูด what do you want นะครับนะโอเค คุณต้องการดื่มอะไร ถามเขาว่าอ่าทีนี้ถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่า เห็นไหมครับนักเรียนเห็นคำว่าประธานไหมครับอ่าเดี๋ยวครูใส่กรอบสี่เหลี่ยมให้ดู มองดูข้างบนนะครับ I U V they นะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ ประธานเป็น you เห็นนะ ประธานเป็น you จะใช้คำว่าอะไรครับนี่นักเรียน I U V they นะครับ ต้องใช้คำว่า do เห็นไหม แล้วก็เอา do มาเขียนใส่ตรงนี้เลยนะครับ D O อ่านว่า do นะครับสำคัญที่ประธานนี่นะครับนักเรียน ประธานไม่ได้มีแต่คำว่า you ใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้าในข้อสอบมาเปลี่ยนเป็น they หรือ we หรือ I ก็ต้องใช้ do เหมือนเดิม สี่ ตัวบนนะครับ สี่ ตัวบนคือ I you we they เห็นข้อสอบปุ๊บใช้คำว่า do เลยครับนะนะครับว่าคุณต้องการดื่มอะไร พูดว่า What do you want to drink? What do you want to drink? คำว่า drink หันลิ้นนะครับ หันลิ้นด้วยนะครับ drink ทำปากจูๆจะได้คำนี้เหมือนฝรั่งนะครับ drink เพราะเป็นตัว D กับ R นะครับควบกล้ำ drink drink นะครับฝรั่งทุกคนก็ทำปากจูหมดถ้าพูดคำว่าดื่มนะครับ drink คำนี้ครับ drink หันลิ้นนะครับ What do you want to drink? What do you want to drink? What do you want to drink? เห็นไหมครับอ่าถาม you ตอบ I ครับ ฉันต้องการดื่ม กาแฟเย็น อ่ากาแฟเย็นนะฮะอยู่ในเซเว่นเยอะแยะเลยนะครับ เป็นกาแฟกระป๋องนะครับ หรือถ้าไม่กระป๋องก็เป็นแก้วก็ได้นะครับอ่า I want to drink ice coffee. I want to drink ice coffee. I want to drink ice coffee. เห็นไหมครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะครับอ่าที่เราอยากจะสั่งนะครับ ต่อไปถ้าถามเกี่ยวกับคนอื่นแล้วครับ ถามเกี่ยวกับปีเตอร์อ่าปีเตอร์อ่าปีเตอร์มาอีกแล้วนะครับปีเตอร์แน่นอนเราต้องใช้อะไรครับนี่ปีเตอร์จะใช้ do หรือ does ครับ เวลาเราเอ่ยถึงคนหนึ่งคนหรือนินทาคนหนึ่งคนหนึ่งคนนะครับ ต้องใช้คำว่า does เห็นไหมครับไปดูข้างบนนะครับปีเตอร์มีจริงไหมมีปีเตอร์ก็เปรียบเสมือนคำว่า he นะครับ ก็ยังไงก็ต้องใช้คำว่า does เห็นไหมครับ เอ่ยถึงหนึ่งคนนะครับเอ่ยถึงหนึ่งคนนินทาหนึ่งคนต้องใช้ does แล้วก็พูดใหม่ว่าปีเตอร์ต้องการดื่มอะไร What does Peter want to drink? What does Peter want to drink? What does Peter want to drink? นะครับ คนตอบก็ตอบปีเตอร์ต้องการดื่ม กาแฟเย็นนะครับเดี๋ยวครูเอาโจทย์กาแฟเย็นมาให้เหมือนกันก่อนนะครับนักเรียนนะครับ เอาเป็นกาแฟเย็นก่อน นักเรียนจะได้เห็นข้อแตกต่างว่า เวลาเอ่ยถึงคนอื่นเนี่ยต้องออกเสียงลมตรงจุดที่สองนะครับ เป็นคำกริยา want เนี่ยต้องออกเสียงลมนะครับฝรั่งเขาจะซุบซิบซุบซิบเป็นเสียงลมนะครับอ่าซุบซิบนินทากันเป็นเสียงลม Peter wants to drink ice coffee เห็นไหมครับ ice นะครับ กาแฟเย็น ice ตัวนี้ ce ออกเสียงลมเสมือนว่าเป็นตัว s นะครับ ทุกคำของภาษาอังกฤษเลยนะครับ เห็น ce ตัวนี้ต้องออกเสียงลมเหมือนตัว s ice coffee พูดให้ติดกันเหมือนว่าเป็นคำเดียวกันนะครับ ice coffee ice coffee อ่าพูดเต็มเลยครับ Peter wants to drink ice coffee. Peter wants to drink ice coffee. Peter wants to drink ice coffee นะครับอ่าหรือนักเรียนจะเปลี่ยนคำว่า Peter เป็นคำว่าเขาก็ได้นะครับ ถ้านักเรียนเปลี่ยนเก่งแล้วนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นนะครับอ่าแบบแรกก็คือแบบที่หนึ่งพูดคำว่า Peter เหมือนเดิมเขาถามปีเตอร์มาแล้วก็ตอบปีเตอร์ไป แบบที่สองเราเปลี่ยนปีเตอร์นะครับเป็นคำว่า he เป็นแบบที่สองเราก็ถอดรหัสจากคำนามปีเตอร์เนี่ยเป็นคำสรรพนามคำว่า he แปลว่าเขาผู้ชายนะครับ ก็เป็นเขาต้องการดื่มกาแฟเย็น He wants to drink ice coffee.
He wants to drink ice coffee. He wants to drink ice coffee. He wants to drink ice coffee. มันก็จะง่ายขึ้นนะครับนักเรียน ไปดูข้อต่อไปกันเลยครับ ต่อไปประโยคต่อไปนะครับอ่าเมื่อกี้หน้าที่แล้วเป็นดื่มใช่ไหมครับ drink หน้านี้จะเปลี่ยน drink เป็น eat เปลี่ยนจุดเดียวนะครับ แต่ว่า eat ออกเสียงกะทิด้วยนะครับ เพราะตัว t อยู่ท้ายประโยคแล้วต้องออกเสียงกะทิ eat eat ยาวๆนะครับ eat นะครับ คุณต้องการกินอะไร ก็เหมือนเดิมครับ ประธานเป็น you นะครับ I you they ต้องใช้คำคำว่าอะไรครับนี่คำว่า do เหมือนหน้าที่แล้วเป๊ะเลยนะครับ I you we they ต้องใช้คำว่า do มาช่วยถามนะครับอ่าถามสิครับ คุณต้องการกินอะไร What do you want to eat? What do you want to eat? What do you want to eat? นะครับ ถาม you ตอบ I ครับ ฉันต้องการกินไก่ พูดว่า I want to eat chicken. I want to eat chicken. I want to eat chicken นะครับ ต่อไป ถามถึงป้าป้าปีเตอร์บ้างสิอ่า <laughs> คนที่ปีเตอร์ที่บ้านเราเนี่ยต้องการกินอะไรเหรอ นะ ต้องเปลี่ยน do เป็น does นะถามถึงป้าป้าปีเตอร์นะครับ ถามปีเตอร์สิว่าต้องการกินอะไร What does Peter want to eat? What does Peter want to eat? What does Peter want to eat? นะครับ คนตอบก็ตอบว่าปีเตอร์ต้องการกินไก่ Peter wants to eat chicken. Peter wants to eat chicken. Peter wants to eat chicken. หรือจะเปลี่ยนแบบที่สองนะครับ ปีเตอร์เปลี่ยนเป็นคำว่าแบบที่สองก็คือคำสรรพนาม he นี่นะครับ เขาต้องการกินไก่ พูดว่า He wants to eat chicken. He wants to eat chicken. He wants to eat chicken. ได้แล้วครับ ไปหน้าต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับอ่าเราเก่ง what แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็น what kind of บ้างนะครับ What kind of จำได้ไหมครับ แบบไหนชนิดไหนประเภทไหนยี่ห้อไหนนะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่า what kind of what kind of what kind of นะครับ เสียงฟือมีเสียงลมนะฮะเสียง f what kind of what kind of นะครับอ่าแปลว่าแบบไหนชนิดไหนประเภทไหนยี่ห้อไหนนะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าเพื่อนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะที่ร้านอาหารกับเรานะครับว่าโอ้เขาบ่นว่าเขาอยากเขาต้องการดื่มเบียร์อย่างเงี้ยนะครับอ่าทีนี้ประธานเป็น you แล้วก็ใช้เหมือนเดิมเหมือนหน้าที่แล้วเลยครับ ก็ต้องใช้ do มาช่วยถามเพราะเขานั่งอยู่ตรงนี้กับเรานะครับอ่า ก็บอกเขาต้องการดื่มเบียร์ก็ถามเขาว่าคุณต้องการดื่มเบียร์แบบไหนเหรอ มันมีหลายยี่ห้อไงเบียร์คนไทย ก็ถามว่า What kind of beer do you want? What kind of beer do you want? What kind of beer do you want? เห็นไหมครับ ข้างบนสุดเลยนะครับเขาบอกว่าสิ่งของ สิ่งของตัวนี้ให้นักเรียนจำไว้เลยนะครับว่ารวมถึงอาหารและเครื่องดื่มด้วย นะฮะสิ่งของที่ครูขีดเส้นใต้นี่นะครับ รวมถึงอาหารและเครื่องดื่มด้วย นั่นก็คือสิ่งของนะครับ ใช้คำว่า do เพราะประธานเป็นคำว่า you นะครับ อ่าแล้วก็คำกริยาก็จะเป็นคำว่า want เห็นไหมฝรั่งไม่ใช้คำว่า want ก็เป็นคำว่า like ไม่ want ก็ like มีแค่นี้ฮะที่ใช้บ่อยๆนะ อาถามใหม่สิครับว่า คุณต้องการดื่มเบียร์ชนิดไหนเหรอ What kind of beer do you want? What kind of beer do you want? นะครับ แล้วก็ตอบไปเลยครับว่า ฉันต้องการดื่มเบียร์ช้าง ฉันต้องการเบียร์ช้าง พูดว่า I want ช้างเบียร์ I want ช้างเบียร์ นะครับ ตรงก้อนเมฆตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่คน ที่เขาถามที่ที่คนตอบจะตอบเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ในก้อนเมฆตรงนี้นะครับ I want I want Leo beer. I want Singha beer. I want Heineken beer ก็แล้วแต่เราเปลี่ยนยี่ห้อเองนะฮะถอดเข้าถอดออกเองนะครับ อ่า ต่อไปถ้าถามเกี่ยวกับคนอื่นล่ะครับ อย่างเช่นคนที่บ้านหนึ่งคนนะฮะ เขา โทรสั่งนะครับว่าต้องการดื่มเบียร์นะครับนะคนที่บ้านอาจจะใช้หลานให้โทรมาว่าป๊าป๊า พ่อปีเตอร์น่ะปีเตอร์อยากดื่มเบียร์นะครับอ่าหรือ คุณตาอยากดื่มเบียร์นะครับอ่านานๆดื่มครั้งหนึ่งได้ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ก็ถามเลยนะครับ ถ้าถามคนอื่นต้องใช้ do ไม่ได้ต้องใช้ does อ่า คอนเซปต์เดิมนะครับ นึกถึงปีเตอร์เอาไว้เราเปลี่ยนปีเตอร์เป็นชื่อใครก็ได้นะครับ จับมาเป็นชื่อสมาชิกในครอบครัวเราเลยนะครับ เพราะว่าชื่อแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ครูตั้งเป็นปีเตอร์ไว้ก่อนนักเรียนจะได้ไม่งงนะครับ เดี๋ยวในชีวิตจริงเปลี่ยนปีเตอร์เป็นชื่อใครก็ได้เนาะตรงนี้นะครับ ก็ต้องใช้ does ถาม มาช่วยถาม อ่า ปีเตอร์ต้องการดื่มเบียร์ชนิดไหน ถามว่า What kind of beer does Peter want? What kind of beer does Peter want? What kind of beer does Peter want? เห็นนะปีเตอร์ต้องการเบียร์ชนิดไหน คนตอบก็ตอบแบบที่หนึ่งครับ ถามปีเตอร์มาก็ตอบปีเตอร์ไปเลยครับ Peter wants ช้างเบียร์ Peter wants ช้างเบียร์ Peter wants ช้างเบียร์ นะครับเห็นนะ ต่อแบบที่สองเปลี่ยน Peter เป็นคำว่า he นะครับ เขาต้องการช้างเบียร์พูดว่า he wants ช้างเบียร์ he wants ช้างเบียร์ he wants ช้างเบียร์ มันก็จะง่ายเข้านะครับ ไปหน้าต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับข้อต่อไป คุณต้องการพิซซ่าแบบไหนนะครับ ประธานเป็น you ก็ใช้คอนเซปต์เดิมนะครับนักเรียน พยายามให้ในหัวของเรามีกระดานแบบเป็นสองซีกแบบนี้นะครับ ซีกท่อนบนเป็น I you we they ใช้นะครับ ประธาน I you we they ก็จะต้องใช้ do ถาม ก็คือหมายถึงว่าถามตรงๆเลยนะครับ ถ้าไม่อยู่ก็โทรศัพท์ถามก็ได้นะครับ แต่หน้ากรณีที่สองนะครับ he she it Peter หรือ Anna อย่างเงี้ยนะครับอ่าฝากมาถามนะครับ ก็คือถามผ่านเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ก็คือไม่ได้ถามด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้มีโอกาสไปถามด้วยตัวเอง อาจจะอยู่ไกลกัน ก็คือใช้ฝฝากถามเพื่อนนะครับ ถามผ่านเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ก็ได้ หรือสมาชิกในบ้านฝากให้โทรถามกันก็ได้ อย่างเงี้ยนะครับนะ ถ้าไม่ถามกันตรงๆ ต้องเปลี่ยน do เป็น does นะครับ เอามาดูข้อที่ข้อบรรทัดบนเลยนะครับ บรรทัดบนนะครับ I U V D ใช้ do นะครับ อย่างเช่นว่าสมาชิกในบ้านอย่างเช่นลูกสาวโทรถามพ่อนะครับ โทรศัพท์หาพ่อเลยนะครับว่าพ่อใกล้จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพ่อก่อนกลับพ่อซื้อพิซซ่ามาฝากหนูด้วยนะ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าน้องๆก็อยากกินพิซซ่ากันนะครับอาอาจจะจัดเดือนละหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนะ แล้วพ่อก็เลยถามว่าเออ you ต้องการพิซซ่าหน้าอะไรเหรอ อย่างเงี้ยนะครับ ถามว่า what kind of pizza do you want? What kind of pizza do you want? What kind of pizza do you want? นะครับ คนตอบก็ตอบว่า I I want seafood pizza. I want seafood pizza. I want seafood pizza นะครับ ก็แปลว่า ฉันต้องการพิซซ่าหน้าซีฟู้ดนะครับนะ ฉันต้องการพิซซ่าหน้าซีฟู้ดพูดใหม่ว่า I want seafood pizza. I want seafood pizza. I want seafood pizza นะได้นะครับทั้งสองแบบนะครับ ต่อไปนะครับ แบบข้างล่างนะครับ แบบข้างล่างนะครับ ในหัวสมองเราเนี่ยครับ ในหัวเราจะต้องมีกระดานแบบสองซีกแบบนี้นะครับนะ นักเรียนจะได้เก่งๆ แล้วก็เอาไปใช้เป็นนะครับ แบบข้างล่างนะครับ หมายถึงว่าถามผ่านหนึ่งคนหรือฝากถามนั่นเองนะครับ อย่างเช่นเอ่อ เด็กๆนะครับ อย่างเช่นลูกสาว บ้านนี้มีลูกสาวชื่อแอนนานะครับ อ่า อ่า เป็นดวงใจเลยนะครับ เป็นดวงใจของครอบครัวนะครับ ลูกสาวชื่อแอนนาก็บอกคุณแม่ว่าคุณแม่โทรหาพ่อให้หนูหน่อยนะตอนนี้สิ้นเดือนแล้ว บอกพ่อว่าหนูอยากกินพิซซ่านะครับ นะ ทีนี้แม่ก็โทรหาพ่อนะครับ พ่อก็เลยถามว่าแล้วพิซซ่าแบบไหนเหรอ หน้าอะไรอ่ะที่แอนนาต้องการ พ่อจะพูดว่า What kind of pizza does Anna want? What kind of pizza does Anna want? What kind of pizza does Anna want? นะครับ คุณแม่ก็ตอบว่าแอนนาก็ต้องการพิซซ่าหน้าหน้าซีฟู้ดเวลาเอ่ยถึงคนอื่นนะครับ ต้อง want เติม s นะครับ Anna wants seafood pizza. Anna wants seafood pizza. แล้วเปลี่ยนน้องแอนนาเป็น she สิครับอ่าหล่อนต้องการ เห็นไหมครับ เวลาถามถามเป็นชื่อคน เวลาตอบนี่นะครับ ตอบแบบที่สองก็ได้คือ สามารถเปลี่ยนแอนนาเป็น she ได้นะครับ หล่อนต้องการพิซซ่าหน้าซีฟู้ด She wants seafood pizza. She wants seafood pizza. She wants seafood pizza. ได้แล้วครับ ไปหน้าต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับ อาจจะมีเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ห้องโทรบอกว่าเออยูจะเข้าห้องแล้วเหรอ เออจะยูเข้าห้องเดี๋ยวฝากซื้อบุหรี่ด้วยนะนะครับ แล้วก็ถามไปเลยนะครับอ่าเพราะว่าคุยกับเขาอยู่ว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยเขาฝากซื้อบุหรี่ใช่ไหมต้องการให้เราซื้อบุหรี่ไปให้ แล้วก็ถามว่าเอายี่ห้ออะไรนะครับ ก็ถามว่า What kind of cigarette do you want นะครับ cigarette นะครับ ไม่ใช่ rat นะครับ เป็น red นะครับ red What kind of cigarette do you want? What kind of cigarette do you want? นะครับ คนตอบก็ตอบว่าฉันต้องการ Marlboro Marlboro Red นะฮะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อหนึ่งของฝรั่งนะฮะ ยี่ห้อของบุหรี่นะครับว่ามันมีจะมี Marlboro Light Marlboro Red Marlboro Black แล้วแต่ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นชื่อยี่ห้อของบุหรี่นะครับ I want I want อันนี้เราเรามองตาเรามาเป็น Marlboro ใช่ไหมครับ แต่ฝรั่งออกจะออกเป็นเมา เมาเหมือนคนเมานะครับ Marlboro Red I want Marlboro Red I want Marlboro Red นะครับ I want Marlboro Red ออกเป็นเมานะครับ เมา คล้ายๆเมาเมานะครับ Marlboro Red จะไม่ใช่ไม่ใช่มาซะทีเดียวนะฮะเป็นเมาเพราะสระเอาตัวตัว L เนี่ยนะครับตัว L ตรงนี้ก็เปลี่ยนส่วนวอลแหวนนะครับอ่าเราออกเสียงตามฝรั่งเขานะครับ ออกเสียงเมาเหมือนคนเมานะครับ I want Marlboro Red นี้ตัว R ตัว R นำหน้าสระตัว O แล้วนะครับ ต้องหันลิ้น Marlboro Red Marlboro Red Marlboro Red I want Marlboro Red. What kind of cigarette do you want? What kind of cigarette do you want? What kind of cigarette do you want? ตอบว่า I want Marlboro Red. I want Marlboro Red. I want Marlboro Red นะครับ แล้วก็เปลี่ยนยี่ห้อบุหรี่เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ต่อไป ถ้าคนที่บ้านโทรมานะครับอ่าแล้วคนที่บ้านบอกว่าอ่าคุณปู่อยากให้ซื้อบุหรี่มาฝากนะอ่าหรือเพื่อนก็ได้ เพื่อนชื่อปีเตอร์น่ะอยากให้ซื้อบุหรี่ไปให้ อาจจะเป็นสมาชิกที่บ้านหนึ่งคนโทรมานะครับ แล้วก็ถามสิว่าปีเตอร์น่ะเขาต้องการบุหรี่ชนิดไหนเหรอ ยี่ห้อไหนดี What kind of cigarette Does Peter want? What kind of cigarette Does Peter want? แล้วก็ตอบว่าถามปีเตอร์มาตอบปีเตอร์กลับไปเลยนะครับ แบบที่หนึ่งก่อนนะครับ Peter wants Marlboro Red ตอบเหมือนกันกับอันเมื่อกี้นะครับ ออกเมานะครับเมา <laughs> Peter wants Marlboro Red. Peter wants Marlboro Red นะครับเอาเปลี่ยนปีเตอร์เป็นคำสรรพนาม he สิครับ แปลว่าเขาต้องการ Marlboro Red พูดว่า he wants Marlboro Red. He wants นะครับ want เก็บรายละเอียดตัว s ด้วยนะครับ He wants Marlboro Red. He wants Marlboro Red ได้แล้วครับนะต่อไปเลยครับ ต่อไปสมาชิกในครอบครัวโทรมาถามนะครับ บอกว่าเออเนี่ยเวลานี้อ่าเราใกล้จะกลับบ้านแล้วก็ก็โทรมาเลยป้าป้าหนูอยากกินไอศครีม หนูต้องการกินไอศครีมนะครับอ่าถ้าถามหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้ต้องใช้ do ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่าข้างล่างนะครับแอนนาบ้างนะครับ อย่างเช่นว่าคุณแม่ชื่อแอนนานะครับถ้าถามคุณแม่แอนนาต้องเปลี่ยน do เป็น does นะครับว่าคุณแม่คุณแม่แอนนาฝากเราให้โทรศัพท์ ให้สมาชิกในบ้านหนึ่งคนนะโทรมาหาเราให้ซื้อไอติมให้อย่างเงี้ยต้องใช้ does นะครับเอามาฝึกประโยคแรกก่อนครับอ่า ฝึกประโยคแรกก่อนนะครับ อันนี้กรณีแรกนะครับ กรณีแรกเลยนะครับ คุณแม่แอนนาอาจจะโทรมาเองเลยก็ได้เนี่ยครับ กรณีแรกเนี่ยครับ โทรมาเลย ลูก ลูกจะกลับบ้านหรือยังก็บอกผมกำลังจะกลับบ้านครับ โอเค เดี๋ยวลูกซื้อไอศไอศครีมมาฝากแม่หน่อยนะ แม่อยากกินไอศครีมอ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็ถามแม่ว่า ต้องการไอศครีมชนิดไหน เพราะว่ามันมีหลายยี่ห้อนะฮะ มีวานิลา มีโอ้ก็มีหลายยี่ห้อ มีช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค แล้วก็ถามไปว่า you ต้องการไอศครีมชนิดไหนเหรอ พูดว่า What kind of ice cream do you want นะครับ นั่นครีมตอนนี้จะเป็นออกเป็นคอควายหรือกอไก่ก็ได้นะครับนักเรียนไอศครีมก็ได้นะครับ ได้สองแบบถูกหมดนะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ What kind of ice cream do you want? What kind of ice cream do you want? คนตอบก็บอกว่า ฉันต้องการกินไอศครีมช็อกโกแลตอ่ากินแล้วอารมณ์ดีนะครับช็อกโกแลตนะครับ มีความสุข I want chocolate ice cream นะครับคนจะเรียกช็อกโกแลตใช่ไหมครับ ฝรั่งเรียกช็อกโกแลตนะครับ chocolate chocolate นะครับ chocolate ice cream นะครับ I want chocolate ice cream. I want chocolate ice cream นะฮะได้แล้วครับ ต่อไป ถ้าคุณแม่แอนนาสั่งให้หลานๆโทรมาหาเราบอกว่า อยากกินไอศกรีม แล้วก็ถามว่าไปถามแม่แอนนาซิว่าแม่แอนนาอยากกินไอศกรีมยี่ห้อรสอะไร พูดว่า What kind of ice cream does Anna want? What kind of ice cream does Anna want? นะครับ แล้วก็ตอบไปเลยนะครับว่าถามแอนนาก็ตอบแอนนากลับไปเลยครับ Anna wants chocolate ice cream. Anna wants chocolate ice cream. Anna wants chocolate ice cream. ลองเปลี่ยนชื่อแอนนา คุณแม่แอนนาเป็น she สิครับ สรรพนาม she นะครับ ก็จะง่ายขึ้นครับ She wants chocolate ice cream. She wants chocolate ice cream. เห็นไหมครับ ได้แล้วไปหน้าต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับ ถาม want เก่งแล้วมาถามเป็น have บ้างนะครับ have แปลว่ามีนะครับ คุณมีรถยนต์ชนิดไหนเหรอนะครับ รถยนต์ก็มีหลายยี่ห้อใช่ไหมครับนะ แล้วก็ถามว่า What kind of car do you have? What kind of car do you have? นะครับ ว่าประธานเป็น you เราต้องใช้คำว่า อะไรครับ ใช้ do เห็นไหมครับ เหมือนข้างบนเลยนะครับไปดูกันนะครับ จริงไหม นี่ครับประธานเป็น I you we they แบบนี้ครับ เราก็ต้องใช้คำว่า do มาช่วยถามนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ประธานเป็น Peter นะครับ Peter เราก็ต้องนะครับ อย่างเงี้ย Peter ข้างบนเห็นไหมครับ หรือคำว่า he เขาคนเดียว he she Peter ต้องใช้คำว่าอะไรครับมาช่วยถาม Does ต้องใช้ does มาช่วยถามนะครับ โดยออกเสียงลมนะครับอ่าเขียน do ลงไปก่อนครับ do แล้วเราก็เติม e อะไรครับ es แล้วอ่านว่า does พอเติม es อ่านว่า does นะครับอ่าเอามาถามแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ คุณมีรถยนต์ชนิดไหนพูดว่า What kind of car do you have? What kind of car do you have? ฉันมีรถยนต์ Honda I have a Honda car. I have a Honda car. I have a Honda car. ได้แล้วครับ ต่อไปนะครับ ถามถึงคนอื่นบ้างนะครับ อย่างเช่นว่าเพื่อนเราชื่อปีเตอร์นะครับ เราอยากรู้ว่าปีเตอร์เนี่ยมีรถยนต์ยี่ห้อไหน เราก็ถามว่า What kind of car does Peter have? What kind of car does Peter have? นี่นะครับ แล้วก็ตอบเวลาถามถึงคนอื่นนะครับหนึ่งคนที่ไม่อยู่ที่นี่กับเรา ถาม have ตอบ has โดยการออกเสียงลมนะครับ เพราะว่าเขาจะซุบซิบซุบซิบนินทาเป็นเสียงลมกันนะครับฝรั่ง ถ้าถามเกี่ยวกับคนอื่นนะครับอ่าปีเตอร์มีรถยนต์ Honda เหมือนกัน ตอบว่า Peter has a Honda car. Peter has a Honda car นะครับ หรือเปลี่ยนปีเตอร์เป็นคำสรรพนาม สรรพนามจะใช้ he หรือ she ครับผู้ผู้ชาย ผู้ชายต้องใช้คำว่า he ผู้หญิงค่อยเป็นแม่ชีนะครับนะเขามีรถยนต์ Honda พูดว่า he has a Honda car. He has a Honda car. He has a Honda car. เห็นไหมครับ เวลาถามถึงคนอื่นหนึ่งคนนะครับ ถาม have ตอบ has เห็นไหมครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะแต่ถ้าถามตรงหนึ่งต่อหนึ่งถาม have ตอบ have เลยหนึ่งต่อหนึ่งถามเจ้าตัวเลยอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่อยู่ก็โทรถามได้นะครับ ว่า what kind of car do you have? แต่ถ้าถามถึงคนอื่นปุ๊บที่ไม่อยู่ที่นี่กับเราหนึ่งคนต้องเปลี่ยน do เป็น does. What kind of car does Peter have?
What kind of car Does Peter have นะครับ ถาม have ตอบ has ครับ Peter has a Honda car หรือเปลี่ยน Peter เป็น he ครับ He has a Honda car. He has a Honda car. ได้แล้วครับนักเรียนนะครับ เห็นไหมครับถ้านักเรียนว่าแบ่งในสมองของเราแบ่งเป็นสองซีกแบบนี้ ซีกข้างบนกับซีกข้างล่างนะครับ ซีกข้างบนหมายถึง สี่ ตัวบน ถ้าประธานเป็น สี่ ตัวบนอย่างเงี้ยนะครับ I U V they นะครับเนี่ยครับข้างบนเห็นไหมครับครูขีดเส้นใต้ให้ดูนะครับ ถ้าประธานเป็น I U V they เราก็จะใช้ do มาวางไว้ข้างหลัง what where when why เห็นไหมครับ มาวางไว้ข้างหลัง what where when why แต่ถ้าเกิดว่าประธานเป็น he สี่ตัวล่างนะครับสี่ตัวล่างหมายถึง he she it Peter นะครับ he she it Peter เราต้องเปลี่ยน do เป็น does พอเราเอ่ยถึงคนอื่นหนึ่งคนนะครับอ่าเปลี่ยน do เป็น does มาช่วยถาม โอเคนะครับ โอเค วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะไปเรียนภาษาที่สุภาพขึ้นนะครับ สุภาพกว่า want to นะครับ สุภาพกว่า want to มันจะมีคำว่า would like to แปลว่าอยากนะครับ would like to ออก would เหมือน Tiger Wood เนี่ยแหละครับ would like to แปลว่าอยากนะ คุณอยากอันนั้นไหม คุณอยากอันนี้ไหมนะครับ มันจะสุภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็คำแบบนี้นะเราจะเก็บไว้เชื่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ หรือเก็บไว้กับลูกค้าหรือเจ้านายฝรั่งนะครับ เราต้องใช้คำแบบนี้ให้เป็นนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคนักเรียนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ